ไม่นะเพื่อน
I bleed,
เดี๋ยว
but my
stand brother
Flag.
Stand brother
Emperor's glory. Brother, I am
ไม่นะเอ้ยเพื่อนกูเพื่อนกูล่วงแล้ว ลุกขึ้นมา
We will not die.
เจ้าเจ้ามันจะห้ามตายนะโอ้ย รอมัน ต้องก่อน มานี่มานี่แกแกกับฉันมานี่ รอมันออกห่างจากเพื่อน มานี่อุ้ยนี่แม่งบริเออมามึง เอ้ยเอ้ยอุ้ยสวยแล้ว
Dispensing stings.
บาเถอะ แป๊บนึงบาเถอะ เอ้ย ได้ชนะจนได้ เมื่อกี้อ่านไม่ทันวะเราวางแผนได้สมบูรณ์แบบ เฮ้ยร้องทำไมร้องทำไมร้องทำไมเอาไปอีกดอกเอาไม่ล้มใช่ไหม โอเคล้มสักที กดจะตายเท่ชิบหายวอลเลเดียนรายงานเครื่องมือสื่อสารใช้งานได้แล้ว